5. จากคอกหมูถึงโรงฆ่า คนจีนกับหมูเป็นของคู่กัน ไม่ว่าจะในสำรับกับข้าว หรือในถาดเครื่องเซ่นไหว้ บรรดาชาวจีนที่ฉันรู้จัก ทั้งนอกและในตลาดห้องแถวของเรา มีอยู่หลายสิบครอบครัวที่เลี้ยงหมูเป็นอาชีพหลัก ในตลาดห้องแถวเรามีทั้งคนเลี้ยง หมู คนขายหมูที่ตลาด และคนฆ่าหมูประจำโรงฆ่าสัตว์ ฉันคุ้นเคยกับเขาพอสมควร คนเลี้ยงหมูตอนเช้าๆ จะหิ้วถังเข้ามาในห้องแถวของฉัน เพื่อถ่ายน้ำข้าว และเศษอาหารที่ฉันรินใส่ไหไว้ข้างๆ ครัว เขาจะขอให้เพื่อนบ้านทุกคนเก็บน้ำข้าวและเศษอาหารไว้ผสมกับข้าวหมูใช้เลี้ยงหมูที่คอกของเขา ส่วนคนขายหมูนั้นเป็นลูกจ้างของพ่อค้าหมูอีกทีหนึ่ง ครอบครัวของเขาตอนค่ำอยู่ถัดจากห้องของเราไปเกือบ10ห้อง เขาเป็นอีกคนหนึ่งที่ชอบมานั่งคุยกับก๋งก๋ง เขาอุดหนุนสินค้าของเราเสมอ เช่น เชือกกล้วย ใบตอง บางทีฉันก็เก็บใบบัวจากคูน้ำริมทางที่ไม่มีเจ้าของมาขายเขาเป็นรายได้ แต่ส่วนมากเราจะแลกกับมันหมูของเขา เพราะเราต้องซื้อทีละครึ่งกิโลหรือ1กิโลเพื่อเจียวไว้ประกอบอาหาร ตอนเช้าฉันซื้อหมูที่เขียงของเขาเป็นประจำ รู้สึกว่าเขาจะตัดเข้าข้างฉันเป็นพิเศษ แต่กับคนที่แปลกหน้าเขาจะโกงตาชั่งทุกครั้ง เขาโกงวิธีง่ายๆ อย่างที่บางคนนึกไม่ถึง คือชั่งเนื้อหมูโดยเอาใบตองหรือใบบัวที่ห่อรวมไปด้วย ถ้าวันหนึ่งๆเขาใช้ใบตองหรือใบบัวที่ห่อประมาณ3กิโลกรัม ก็หมายความว่าเขาโกงลูกค้าที่ซื้อหมูจากเขียงของเขาได้3กิโลกรัมเช่นเดียวกัน แต่แม่บ้านที่ละเอียดถี่ถ้วนจะไม่ยอมเสียเปรียบ มักให้เขาชั่งแต่หมูล้วนๆก่อน แล้วจึงห่อ ซึ่งเขาก็ไม่ได้ว่าอะไร เพราะตาชั่งของเขียงหมู เขียงเนื้อ หรือของร้านค้าอื่นๆ ได้ถ่วงตาชั่งไว้ก่อนแล้ว ชั้นหนึ่ง การค้าคือการหากำไร ฉะนั้นทุกวิถีทางที่จะได้กำไร พ่อค้าแม่ค้าย่อมทำได้อย่างหน้าตาเฉย แต่กับคนที่รักใคร่ชอบพอ ก็มีเว้นบ้างเป็นธรรมดา วิสัยของปุถุชนที่ย่อมมีรักและชังให้กับแต่ละบุคคลไม่เท่าเทียมกัน คนขายหมูที่ฉันกล่าวถึงนี้ชื่อกวง อายุยังไม่ถึง30 ฉันเรียกแกว่าเฮียกวง และเรียกเมียแกว่าซื้อ แปลว่าพี่สะใภ้แกมีลูกด้วยกัน4คนแล้ว ชาวตลาดที่ปากเปราะชอบล้อแกเสมอว่าเอาเวลาตอนไหนทำลูก เพราะว่าพอประมาณ4ทุ่มเฮียกวงจะต้องไปดูแลการฆ่าหมูที่โรงฆ่าสัตว์ทางท้ายตลาด ห่างจากตลาดห้องแถวของเราไปกิโลเมตรเศษ แกจะอยู่ที่โรงหมูเพื่อรับหมูชำแหละแล้วลำเลียงมาที่เขียงหมูตลาดกลางตอนตี 4เพราะประมาณตี 5ก็เริ่มมีคนไปจ่ายตลาดแล้ว เขียงหมูเริ่มขายก่อนร้านค้าอื่นๆทุกวัน หลังเที่ยงแกจะเก็บเขียงชั่วคราวกลับมาห้องแถวเพื่ออาบน้ำกินข้าวแล้วนอน ตอนบ่ายจัดจึงไปขายหมูอีกรอบหนึ่งที่เขียงเก่า จนตลาดวายหรือหมูหมดแล้วนั่นแหละจึงกลับมาห้องแถว แกจะหยุดว่างก็เพียงวันพระวันเดียวเท่านั้นเอง เพราะเป็นวันที่งดฆ่าหมูจึงไม่มีเนื้อหมูชำแหละขาย เฮียกวงเป็นคนใจดี บางเย็นแกหิ้วกระดูกหมูและหนังหมูมาให้ก๋งสำหรับต้มจับฉ่ายกิน ชาวบ้านที่ต้องการเนื้อหมูบางส่วนเป็นพิเศษ หรือเครื่องในหมู แม้กระทั่งหัวหมูและเลือดหมูที่มีจำกัดในแต่ละวัน มักจะแวะมาสั่งแกไว้ล่วงหน้าให้เก็บไว้ให้ แต่เฮียเหลงซึ่งเป็นคนฆ่าหมูนั้น ฉันไม่ค่อยชอบหน้าแก แม้ว่าจะเป็นเพื่อนบ้านตลาดเดียวกันก็จริง ฉันรู้สึกว่าแกเป็นคนเหี้ยมโหด เป็นเพชฌฆาตเลือดเย็น ทั้งๆที่แกเป็นคนรักลูกรักเมียมาก เฮียเหลงจะออกจากห้องแถวไปโรงฆ่าสัตว์ตอนค่ำๆแล้วยังไม่ทันฟ้าสางก็กลับมานอน รายได้ของแกคิดตามจำนวนหมูที่ฆ่า ผิดกับเฮียกวง คนขายหมูชำแหละที่เขียง ซึ่งกินเงินเดือนประจำ ในความรู้สึกของฉัน ฉันมองหน้าเฮียกวง และพูดคุยกับแกได้สนิทตา สนิทใจกว่าเฮียเหลง ผู้เป็นฆาตกรเพื่อความอิ่มของชาวบ้านร้านตลาดในอำเภอนี้ งานเลี้ยงหมูเป็นงานหนัก เหน็ดเหนื่อยและสกปรกตลอดวัน แต่มันก็เป็นอาชีพที่ให้รายได้ดี คนจีนนับสิบสิบครอบครัวเลี้ยงหมูเป็นล่ำเป็นสัน จนเป็นสินค้าออกของอำเภอได้อย่างหนึ่ง คอกหมูส่วนมากจะตั้งอยู่ห่างจากที่อยู่อาศัย เพื่อที่กลิ่นของมันจะได้ไม่รบกวนชาวบ้านร้านตลาด คอกหมูเหล่านั้นจะปลูกอยู่ใกล้เคียงกัน ห่างจากตลาดห้องแถวของเราออกไปประมาณ 200 เมตร เรียงรายไปตามขอบบึงใหญ่ที่มีน้ำตลอดทั้งปี หมูเป็นสัตว์เลี้ยงที่ต้องการน้ำมาก คนเลี้ยงต้องอาบน้ำให้มันอย่างน้อยวันละ2 ครั้ง แต่เขาจะปลูกคอกอยู่ห่างจากบึงใหญ่นั่นพอสมควร ไม่ให้น้ำสกปรกจากคอกไหลลงไปทำให้น้ำในบึงเน่า นักเลี้ยงหมูอาชีพจะเพาะลูกหมูเอง โดยมีแม่พันธุ์ของเขา แล้วจ้างพ่อพันธุ์มาทับ โดยให้ค่าจ้างเป็นครั้ง หรือเหมาจนกระทั่งติดลูกได้แล้วแต่ตกลงกัน ถ้าแม่พันธุ์ออกลูกครอกหนึ่งมากๆ เขาจะแบ่งขายลูกหมูให้คนอื่นที่ต้องการไปบ้าง แต่ส่วนมากแล้วเขาจะเลี้ยงไว้ทั้งหมด ลูกหมูที่เลี้ยงนี้จะมีเป็นรุ่นๆไล่เลี่ยกันไป เพื่อที่จะได้มีหมูขายได้เป็นระยะทั้งปี วันที่หมูจะออกลูก คนเลี้ยงจะโกลาหลกินไม่ได้นอนไม่หลับ ถ่างตาเฝ้า จนกว่ามันจะออกเสร็จ ลูกหมูเกิดใหม่น่ารักมาก ผิวเป็นสีชมพูอ่อนๆ มีขนละเอียดบางๆ จะหลับอุตุตลอดวัน พอหิวก็โซซัดโซเซขึ้นมาดูดนมจากเต้าของแม่หมู คนเลี้ยงจะต้องคอยดูแลไม่ให้เบียดกันตาย กลางคืนต้องให้ความอบอุ่น จนกระทั่งลูกหมูแข็งแรงจึงพอจะวางใจได้ ภัยของลูกหมูแรกเกิดคือหนู มันชอบกัดท้องที่ยังเป็นเนื้ออ่อนนิ่ม เมื่อลูกหมูโตพอสมควรแล้ว เขาจะกันแม่หมูออก แล้วให้อาหารแทนนม รวมเลี้ยงไว้ในคอก แม่พันธุ์มักถูกเลี้ยงอย่างปล่อยอิสระ เดินท้องยาน นมลากดิน หากินไปเรื่อยเปื่อย พอเย็นๆจึงต้อนเข้าคอก แล้วให้อาหาร ฉันไปที่คอกหมูบ่อยๆ เพื่อเอาผักบุ้งไปขาย บางทีก็ช่วยเขาเลี้ยงหมูและอาบน้ำให้หมูด้วย นอกจากเศษอาหารและน้ำข้าวที่ขอจากชาวบ้านแล้ว คนเลี้ยงยังต้องต้มข้าวกับผักเพิ่มเติมอีกด้วย ตามปริมาณของหมูที่เลี้ยงไว้ ข้าวที่ใช้ต้มเลี้ยงหมู เป็นข้าวปลาย ก็คือข้าวหักข้าวแหลกนี่แหละ มีราคาถูกกว่าข้าวสารที่ซื้อไปหุงกิน เขาจะตั้งกระทะใบบัวใบใหญ่บนเตาที่ใช้ฟืน ใส่น้ำลงในกระทะ แล้วตวงข้าวลงไปตามต้องการ พอข้าวเดือด เขาจะใช้พายไม้ด้ามยาวๆ คนเป็นระยะระยะ เพื่อไม่ให้ข้าวติดก้นกระทะ แล้วใส่ผักบุ้งที่นั่นละเอียดผสมลงไปด้วย ผักบุ้งเหล่านี้เจ้าของคอกหมูมักจะปลูกเองเป็นแพตามริมน้ำ แพของใครของมันจะออกมาตัดไปนั่นต้มให้หมูทุกวัน ผักบุ้งเลี้ยงหมูนี้เป็นผักบุ้งไทยที่ถ่อยอดยาวอยู่ตามริมน้ำ เขาจะตัดเป็นแถบๆ ไล่ไป โดยขยุ้มพอๆ แล้วตัดด้วยมีดบางดังฉับๆ จนพอแต่ละวัน ผักบุ้งนี้ส่วนหนึ่งจะโยนเข้าไปในคอกให้หมูกินสดๆ ส่วนหนึ่งจะหั่นละเอียดต้มกับข้าวหมูดังกล่าวแล้ว นี่เป็นอาหารหลัก ข้าวหมูนี้บางมื้อเขาจะผสมรำลงไปด้วย รำนี้ซื้อจากโรงสีข้าว นอกจากผักบุ้งแล้วยังมีผักหมูอีกที่ใช้เลี้ยงหมูได้เหมือนกัน ผักหมูเป็นพืชใบเล็กๆ ขนาดเล็บนิ้วก้อย ขึ้นคลุมเรียบพื้นดิน มีอยู่ทั่วไป ตามป่าละเมาะและริมทาง เห็นได้ง่ายเพราะตามข้อของมันมีดอกสีขาวแซมอยู่ ดึงขึ้นมาได้ทั้งต้น เพราะรากสั้นๆ เอามาล้างน้ำให้สะอาดหมดเศษดิน แล้วนั่น ต้มกับข้าวหมูแทนผักบุ้งได้ ข้าวหมูนี้จะต้มจนเละข้น ปล่อยให้เย็นเสียก่อนจึงใส่รางให้หมูกินกัน ตอนปิดเทอมหรือวันหยุดเรียนที่ฉันไม่ต้องช่วยงานก๋ง ฉันจะออกตัดผักบุ้งเป็นฟ้อนใหญ่ๆ เอาไปขายให้กับคอกหมูที่ต้องการ บางทีพบผักหมูอยู่ริมทางตรงไหนมากๆ ฉันก็เก็บไปขายเหมือนกัน ผักพวกนี้ขายถูก เพราะเจ้าของคอกส่วนมากมีแพผักบุ้งของตัวเองอยู่แล้ว แต่คนเราก็ยังอดรักความสะดวกสบายไม่ได้ เมื่อมีใครตัดไปขายให้ราคาถูกๆ ก็รับซื้อไว้ งานเลี้ยงหมูมีภาระมากตลอดวัน เริ่มตั้งแต่เช้าตรู่ก็ต้องเริ่มต้มข้าวหมู พอสายหน่อยก็ต้องให้หมูกิน เสร็จแล้วอาบน้ำให้หมู เขาจะหาบนน้ำจากบึงใหญ่มาใส่ถังใหญ่ๆในคอกหมูไว้ก่อน พอหมูกินอิ่มแล้ว เขาจะตักน้ำในถังนั้นสาดไปที่หมูแต่ละตัวจนทั่วกันหมด แล้วจึงล้างพื้นคอก กวาดขี้หมูและเศษอาหารจนสะอาด คอกหมูมักปลูกเป็นเรือนพื้นไม้ เว้นร่องกระดานห่างกันพอควร ขอบคอกถ้าไม่ใช้ไม้ไผ่ลังใหญ่ๆกั้น ก็จะใช้ไม้แปที่ด้านหนึ่งมีประตูเล็กๆปิดเปิดได้ น้ำที่อาบหมูและล้างคอกจะไหลลงร่องหมด ลงไปหมักหมมกันอยู่ข้างล่างเหม็นคลุ้ง หมูที่อิ่มแล้วจะนอนอย่างเป็นสุข คนเลี้ยงจะโยนผักบุ้งสดทิ้งไว้ตามมุมคอก เผื่อว่าตัวไหนตื่นขึ้นมาแล้วหิว จะได้เล็มกินได้อีก ก่อนเที่ยงพอหมูหลับหมดแล้ว คนเลี้ยงก็จะเริ่มต้นทำงานประจำต่อไป ไม่มีหยุดนิ่ง เช่น ออกไปหาบนน้ำมาเตรียมไว้อาบน้ำหมูตอนบ่าย ออกไปเก็บผักเก็บหญ้ามาเตรียมไว้อีก พอบ่ายจัดๆเลี้ยงหมูอีกรอบหนึ่ง คราวนี้มักให้ผักบุ้งเท่านั้น แล้วก็อาบน้ำให้เหมือนตอนเช้า เพื่อให้หมูหลับสบาย จากนั้นก็ลงมือต้มข้าว หั่นผัก ไว้เป็นมื้อหนักในตอนเย็น ซึ่งเสร็จแล้วก็ต้องอาบน้ำให้หมูอีกครั้งหนึ่ง กว่าจะเสร็จงานเลี้ยงหมูแต่ละวันก็ตกค่ำ อาหารอีกอย่างหนึ่งที่นิยมใช้เลี้ยงหมูคือกากถั่ว ในอำเภอที่ฉันอยู่ มีโรงงานทำวุ้นเส้น 2-3 โรง วุ้นเส้นทำจากแป้งผสมกับน้ำถั่วเขียว ถั่วเขียวนี้เขาจะบดกับน้ำจนเละ แล้วคั้นเอาน้ำถั่วออกมา เหลือกากหมาดๆ กากนี้คนเลี้ยงหมูจะไปขอซื้อมาผสมกับน้ำข้าว และเศษอาหารให้หมูกิน เป็นอาหารโปรดของหมูและมีประโยชน์ต่อหมูมาก ทางโรงงานขายเป็นไทย ไทยหนึ่งมีปริมาณเท่ากับถังตักน้ำขนาดกลางๆ ต้องไปแย่งกันซื้อตั้งแต่ตอนเช้ามืด เพราะมีจำกัดตามปริมาณถั่วที่คั้นแต่ละคืน และจองกันล่วงหน้า พวกที่เป็นเจ้าประจำก็สบายหน่อย เพราะคนงานจะเก็บไว้ให้ เกิดเป็นหมูดูๆก็มีความสุขดี กินแล้วนอน ตื่นขึ้นมาก็ได้กินอีก ถูกขุนตลอดเวลา จนกระทั่งหมูโตได้ขนาด น้ำหนักและอายุแล้วก็จะขายไป การขายหมูเป็นธุรกิจที่ยุ่งยากพอสมควร ตอนแรกจะต้องเรียกนักซื้อหมูมาดูหมูที่จะขายก่อน แล้วตกลงราคากัน หมูเป็นๆตีราคากันตามน้ำหนักที่ชั่งได้แต่ละตัว แล้วรวมยอดทั้งหมดคิดเงินกัน ดังนั้นจึงต้องมีเหลี่ยมเอารัดเอาเปรียบกัน ระหว่างคนขายกับคนซื้อ
คนซื้อจะต้องทำทีทำท่าไม่พอใจเสียก่อน โดยติโน่นตินี่ ผอมไปบ้าง แก่ไปบ้าง ท่าทางจะเป็นโรค หรือสารพัดจะสรรมา แต่ที่ขาดไม่ได้ก็คือบ่นว่า ระยะนี้ซื้อหมูเป็นๆไว้แยะแล้ว ยังไม่อยากซื้อไว้อีกบ้างล่ะ ระยะนี้ราคาหมูตกบ้างล่ะ คำพูดเหล่านี้เป็นสูตรสำเร็จที่ผู้ขายจะต้องได้ยิน ครั้นตกลงราคาต่อกิโลกรัมกันได้แล้ว ก็จะนัดวันชั่งน้ำหนักหมู วันชั่งนี้โกลาหลมาก พ่อค้ารับซื้อจะพาคนงานมาหลายคน เพื่อตอนหมูเข้าซอง ซองหมูนี้สานด้วยหวายใหญ่ๆ แข็งแรงมาก รูปทรงเหมือนถังน้ำมัน วางนอน ด้านหนึ่งปิดตัน อีกด้านหนึ่งเปิดเพื่อเป็นทางให้หมูเข้าได้ พอหมูถูกต้อนเข้าไปแล้ว จะใช้เชือกมะนิลาเส้นใหญ่ ร้อยไปร้อยมาปิดไว้ ไม่ให้หมูหลุดออกมา แล้วหามขึ้นชั่งทีละตัว โดยหักน้ำหนักของของหวายที่ใส่หมูออกเสียก่อน เขามักจะมาชั่งหมูตอนเช้าๆ ก่อนที่หมูจะกินอาหารเช้า เพื่อให้มีน้ำหนักน้อย แต่เจ้าของหมูก็มีวิธีของเขาที่จะเพิ่มน้ำหนัก โดยให้อาหารหมูเป็นพิเศษ และถ้าเย็บตูดหมูไม่ให้ขี้ได้ เขาก็คงจะทำกันแล้ว การซื้อขายนี้ถ้าชั่งแล้วไม่จับหมูไปเลย เขาจะฝากเลี้ยงไว้ก่อนชั่วระยะสั้นๆ โดยให้ค่าอาหารอีกเล็กน้อยเป็นค่าป่วยการ เงินที่ขายหมูได้แต่ละครั้งเป็นกอบเป็นกำ พอให้หายเหนื่อยได้หลายวัน จะซื้อทองหยองแจกลูกแจกเมียก็ตอนนี้เอง โรงฆ่าหมูมีอยู่แห่งเดียวในอำเภอที่ฉันอยู่ มีเฮียเหลงเป็นเพชฌฆาตยืนโรงอยู่คนเดียวเท่านั้นเอง แกรับงานนี้มากหลายปีแล้ว ฉันเคยไปดูเขาฆ่าหมูเพียงครั้งเดียวเท่านั้นในชีวิต แล้วฉันตั้งใจจะไม่ขยักขยาไปเหยียบอีกเลย เพราะภาพอันน่าสังเวชนั้นติดตาฉันอยู่หลายวัน เสียงร้องอืดอืดอย่างน่าสงสารของมันก้องหูฉันอย่างสลัดไม่หลุด เสียงของมันเล็กแหลมเหมือนร้องขอชีวิต แต่ก็ไม่มีใครให้ชีวิตกับมัน มนุษย์เป็นสัตว์ที่เหี้ยมโหดที่สุด เอาชีวิตตัวเองรอดโดยไม่นำพาต่อชีวิตของใครอื่น โรงฆ่าสัตว์ปลูกเป็นโรงไม้มิดชิดขนาดใหญ่ ผืนเป็นซีเมนต์ การฆ่าหมูจะต้องขออนุญาตจากทางการ โดยออกเป็นอาชญาบัตรให้ ระบุจำนวนที่ฆ่าแต่ละครั้ง เพื่อเรียกเก็บค่าธรรมเนียม และป้องกันการลักลอบฆ่าหมูเถื่อน แต่เจ้าหน้าที่ของทางการบ้านเมืองไม่เคยย่างกรายเข้าไปควบคุมเลย ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเขามีตาทิพย์เห็นได้อย่างไรว่าจะไม่มีการละเมิดฆ่าเกินจำนวนที่ขออนุญาต เขาจะเริ่มลงมือฆ่าหมูกันตอนดึกๆ ขณะที่ชาวบ้านชาวช่องเริ่มเข้ามุ้งนอนกันแล้ว หมูที่ชะตาถึงฆาตในคืนนั้นจะถูกต้อนไปอาบน้ำขัดสีฉวีวรรณจนสะอาดสะอ้าน และเหมือนมันจะรู้ตัวว่าอะไรจะเกิดขึ้นกับมัน หลังจากนั้นฉันเห็นมันดิ้นรนถอยกรูดกรูด แต่คนงานรูปร่างกำยำทะมัดทะแมงก็สะสรงให้มันจนได้ จากนั้นก็นำมันขึ้นตะแลงแกงที่ลานประหาร ที่สำเร็จโทษหมูเป็นร้านไม้สูงเคียงเอวผู้ใหญ่ เขาช่วยกันหามมันมาวางพาดกึ่นขึงพืดไว้นั้น ให้ส่วนอกและคอของมันยื่นพ้นออกมา ใช้เชือกมัดขาไว้กันดิ้นรน พอพันธนาการนักโทษเดรัจฉานที่อ้วนพี้เรียบร้อยแล้ว ก็เป็นหน้าที่ของเฮียเหลงจะต้องลงมือ
เฮียเหลงนุ่งกางเกงหูรูดขาสั้นสีน้ำเงินเข้มขมุกขมอม ท่อนบนเปลือยเปล่า แผ่นอกกว้างและหวั่นหนา เนื้อตัวเป็นมันเยิ้มไปด้วยเหงื่อ เพราะในโรงฆ่าสัตว์นั้นปิดมิดชิดจนอบอ้าว แกถือมีดปลายแหลมกระชับอยู่ในมือ ยืนจังก้าอยู่เบื้องหน้าหมูที่แหงนหน้ามองแกอยู่ ขยับมีดจนได้จังหวะดีแล้ว พุ่งมีดแหลมอันคมปลาบนั้นเข้าที่ซอกคอหมูอย่างรวดเร็ว ตัดเส้นเลือด เลือดสีแดงสดทะลักออกตามใบมีดที่ชักออกมา แล้วไหลโกรกลงกะละมังเคลือบที่รองรับเลือดอยู่ที่พื้นซีเมนต์ใต้คอหมูอย่างเหมาะเหม็ง หมูจะสะบัดตัวสั่นระรัวพลิ้ว เหมือนชายแพรบางๆ ที่ขึงต้านลม ชั่วอึดใจต่อมาก็สงบนิ่ง อาจจะเป็นด้วยอุปทานหรืออคติก็ได้ ฉันเห็นรอยยิ้มเครียดๆ ปรากฏอยู่บนใบหน้าของเฮียเหลง ขณะที่แกยืนมองหมูที่ชะตาขาดด้วยน้ำมือของแกเอง แกยืนดูอยู่นิ่งเฉยอึดใจสั้นๆ พลางเช็ดคราบเลือดที่ติดใบมีดกับขากางเกงหูรูดที่สวมอยู่อย่างช้าๆ จนสะอาด แล้วพละไปที่โต๊ะมุมห้อง โยนมีดลงแรงๆ เสียงดังกึก ควานหาบุหรี่ในกระเป๋าเสื้อที่แขวนอยู่กับหัวตะปูออกมา จุดสูบพ่นควันอย่างเอร็ดอร่อย แต่ใบหน้าซีดและเคร่ง เหมือนปั่นด้วยขี้ผึ้งสีนวล ยืนพิงฝารอหมูตัวใหม่ที่จะมารับคมมีดของแกอีก เฮียเหลงฆาตกรแห่งโรงงานฆ่าสัตว์ กับเฮียเหลงที่ฉันเห็นเดินเหินอยู่ในตลาดห้องแถวของฉัน ต่างกันเป็นคนละคน เหมือนคนบาปกับนักบุญ หมูที่ฆ่าแล้ว คนงานจะช่วยกันแก้มันออก แล้วหามไปวางลงบนตั่งไม้เตี้ย งานขั้นต่อไปอยู่ในความควบคุมของเฮียกวง ขั้นแรกเขาจะโกนขนออกจากตัวหมูจนเกลี้ยงเกลา แล้วผ่าท้อง โดยจดมีดจากกึ่งกลางลำคอแหวะไปถึงโคนหาง ควักเอาเครื่องในออกไว้ต่างหาก ล้างตัวหมูจนสะอาดหมดเลือดอีกครั้งหนึ่ง แล้วจึงชำแหละออกเป็นส่วนๆ เลือดหมูในกะละมังที่รองไว้จะตักออกเป็นส่วนๆ ตามที่ร้านอาหารสั่งจองไว้ เครื่องในบางอย่างก็เหมือนกัน ที่เหลือจากกันไว้ส่งเจ้าประจำ แล้วจึงเก็บไว้ขายลูกค้าขาจรที่ตลาด วงจรชีวิตของหมูตัวหนึ่ง เป็นมาและเป็นไปเช่นนี้ ชีวิตของมันถูกคนกล่อมเกลี้ยงเลี้ยงขุนนานชั่วปี เพื่อที่จะถูกฆ่าเป็นอาหารบำบัดความหิวของคน เพียงชั่วมื้อ แล้วก็ขับถ่ายออกไปเป็นสิ่งปฏิกูล